ป่วยเป็นโรคค่าใช้จ่ายสูง หมดกังวล แพงแค่ไหนสิทธิ์บัตรทองก็รักษาฟรี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story สำหรับ BY Story ในวันนี้นะคะ เรายังคงวนเวียนอยู่กับในเรื่องของสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์สามสิบบาท เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่ติดตามช่องของเรา แล้วก็มีคำถามสงสัยอยู่นะคะว่า เอ๊ะ ป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้โรคนั้น แล้วเสียค่าใช้จ่ายกันอย่างไรนะคะ โรคไหนครอบคลุมบ้าง โรคไหนไม่ครอบคลุม โรคไหนต้องจ่ายเงินเพิ่มอะไรยังไง ก็ยังคงมีคำถามกันอยู่ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันว่า ในส่วนของแต่ท่านเนี่ยอาจจะเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ยังอาจจะเป็นกังวลว่าในส่วนของสิทธิบัตรทองเนี่ยจะสามารถช่วยในส่วนของค่าใช้จ่ายของเราได้มากน้อยขนาดไหน เพราะว่าอาจจะต้องมีส่วนต่างที่จะต้องออกเองบ้างชำระเองบ้างเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันว่ามีโรคอะไรกันบ้าง ซึ่งดังนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของสิทธิ์บัตรทองนั่นเองก็จะครอบคลุมในส่วนของการตรวจรักษาโรคในส่วนของเวชภัณฑ์ในส่วนของยาในส่วนของอวัยวะเทียมแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยครอบคลุมให้หมดเลยวันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าตัวอย่างของโรคที่ส่วนของบัตรทองเนี่ยสามารถรักษาได้ฟรีเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ในส่วนของโรคแรกเลยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงจริงค่ะนั่นก็คือโรคมะเร็งส่วนที่สองการผ่าตัดสมองโรคปอดระยะสุดท้ายนะคะการผ่าตัดรักษาข้อเข่าเสื่อมการปลูกถ่ายตับโรคหลอดเลือดสมองแตกตีบหรือตันการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี การผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดชนิดเฉียบพลันการผ่าตัดหัวใจการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเป็นการบำบัดทดแทนไตหรือปลูกถ่ายไตนะคะการรักษาเฉพาะโรคที่เกิดจากการดำน้ำการรักษาด้วยออกซิเจนความกดดันสูงและก็ยังรวมไปถึงโรคอื่นๆทั่วๆไปนะคะที่ให้ความคุ้มครองกันอยู่แล้วด้วยนั่นเองค่ะซึ่งสำหรับท่านใดนะคะที่ใช้ในส่วนของสิทธิ์บัตรทองก็ต้องบอกเลยว่าเพียงแค่คุณพกบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปรักษาได้ที่สถานพยาบาลหรือเรียกว่าหน่วยบริการนะคะที่เราได้ลงทะเบียนไว้อยู่แล้วที่เรามีสิทธิ์ในการใช้โรงพยาบาลนั้นๆในจังหวัดนั้นๆสามารถเข้าได้ทันทีเลยนะคะถ้าเรามีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลไหนแต่หากในกรณีที่เราอยู่ต่างพื้นที่ค่ะการเข้ารักษาเนี่ยก็จะไปที่สถานพยาบาลปฐมภูมิได้นะคะได้ทุกแห่งเลยตามนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคส่วนการเจ็บป่วยแบบฉุกเฉินนะคะก็เข้ารักษาที่สถานพยาบาลที่อยู่ใกล้ก่อนได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยทำการเปลี่ยนสถานพยาบาลในตอนหลังก็ได้ค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างรายการโรคทั้งหมดนะคะที่หลายๆคนเชื่อว่าเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการรักษาแต่ก็ยังเป็นในเรื่องของการคุ้มครองอยู่ในสิทธิ์บัตรทองเหมือนกันนะคะที่จะครอบคลุมในการรักษาตรงนี้ให้เป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงโรคราคาแพงหรือจะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆที่ต้องมีการรักษาต่อเนื่องนะคะให้การครอบคลุมค่ะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายไม่ต้องล้มละลายจากการรักษาพยาบาลตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ใช้สิทธิ์บัตรทองตามนี้เลยนะอย่างตามที่เล่ามาหรือหากท่านใดเนี่ยมีคำถามสงสัยนะคะก็สามารถโทรไปที่สายด่วนสปสชได้นะคะหนึ่งส สามสามศูนย์ อันนี้เป็นเบอร์ call center ที่ดีมากๆเลยสำหรับท่านใดที่ยังมีคำถามสงสัยคาใจเนี่ยสามารถโทรไปสอบถามได้นะคะเขาให้คำแนะนำดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยเบิกได้ไม่ได้เข้ารักษาพยาบาลที่ไหนการใช้สิทธิ์ต่างๆ อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะให้คำตอบกับเราได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดท่านใดไม่สะดวกเนี่ยก็ไปสอบถามยังโรงพยาบาลที่เราทำการรักษาอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือช่วงสั้นๆสำหรับ บี วาย Story ในวันนี้นะคะ และขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก บี วาย Brand สองพันยี่สิบสาม นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ อยากจะซื้อมาใส่ทำงานหรือว่าใส่ไปงานต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้ ผ่านทางในช่องทางของ TikTok แล้วก็ ไอ จี ตรงนี้นะคะ สามารถเข้าไปติดตามชมเสื้อสวยๆแบบนี้ได้เลยในช่องสำหรับวันนี้ บี วาย Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชอบกดไลค์ให้กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ